ก็สวัสดีครับเพื่อนทุกคนคลิปนี้นะครับมาอัปเดตราคาบิทคอยน์กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย สวัสดีครับเพื่อนก็สวัสดียามเช้านะครับวันนี้เป็นวันที่ 9 เดือน 9 นะครับเพื่อนก็เป็น flash sale นะ ทุกแพลตฟอร์มมี flash sale หมดเลย ก็ ลองไปช้อปปิ้งกันดูได้นะครับตัว TradingView นะถ้าใครยังไม่ได้สมัครนะครับก็สามารถกด referral link ใต้คลิปได้เลยนะครับเพื่อนโอเควันนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตภาพของตัว Bitcoin ใน Time Frame Day กันนิดนึงนะครับ Bitcoin นะครับก็ปิดเป็นแท่งกึ่งๆว่าจะเขียวนะครับเพื่อน <coughs> ในชุดตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็ ใน Time Frame Day เนี่ย หน้าตาแท่งเนี่ยก็เป็นเขียวใหญ่โคตรนะครับเพื่อน ซึ่งตรงนี้นะครับก็กึ่งๆนะครับว่าพอมัน engulf เนาะมันก็มีอาการเขียวตามมานะครับก็แท่งโซนนี้นะครับก็จะเป็นแท่งกึ่งๆมาย่อหรือเปล่านะครับก็น่าสนใจเลยนะครับเพื่อนตรงนี้นะก็เริ่มเป็น ตีว่าเป็นแนวต้านนะในมุมผมนะครับเพื่อนแนวต้านจะอยู่ที่ 113,500 นะครับก็ถ้าไม่ผ่านนะครับก็ยังไม่ได้มองเป็นขาขึ้นนะครับเพื่อนตรงนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะผมเท asset ทิ้งไป ทั้งหมดแล้วนะครับก็มาทยอยไล่ๆค่อยๆเปิด short นะครับเพื่อนซึ่งตรงนี้นะมี gap ขึ้นไปค่อนข้างสูงนะครับถ้าเรามองว่าจบขึ้น5แล้วตรงนี้ทิ้งตัวลงมานะครับก็1 2 3 4 5ตรงนี้ก็คือเหมือนกึ่งว่าขึ้น2นะครับหรือชุด sideway A B C ขึ้นไปหรือจะ A B อย่างนี้แล้วค่อย C ขึ้นไปอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับว่าภาพมันจะออกมาประมาณไหนนะครับเพื่อนซึ่งตรงนี้นะก็ยังมีแนวต้านอยู่ที่ 113,500 นะครับก็ยังไม่ได้เบรกนะครับแต่ว่าแท่งนะดูเขียวเป็นลำนะครับมีโอกาสเบรกได้อยู่นะครับแล้วก็มีโอกาสขึ้นมา test ตัว117ตรงนี้นะครับเพื่อนตรงนี้นะ หรือแนว super trend นะครับตรงนี้นะก็ยังมีโอกาสที่มันจะขึ้นมา test ได้อยู่นะครับ โอเคในภาพ day นะครับก็ตัว stochastic นะครับ cross กลับขึ้นไป ขึ้นกลับไปแล้วนะครับซึ่งไม่รู้นะว่ามันจะทำท่าหักหัวเหมือนชุดก่อนหน้าตรงนี้หรือเปล่านะครับขึ้นไปหลอกๆแล้วก็หักหัวลงนะครับเพื่อนตรงนี้นะก็ลองไปลุ้นกันดูได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูในชุดย่อยกันนะครับใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับเพื่อนตรงนี้นะครับ4ชั่วโมงเนี่ยเริ่มเป็นเทรนด์เริ่ม มีสัญญาณให้ sell ลงมาแล้วนะครับอันนี้นะแต่ว่าสัญญาณพวกนี้นะครับก็บางทีมันลากขึ้นต่อนะครับเนี่ยนะอย่าง take profit แล้วก็เนี่ยก่อนที่มันจะลงนะครับมันลากขึ้นไปก่อนอีก1ชุดนะครับเพื่อนตรงนี้นะก็จะมีแนวต้านเป็น 113,500 ตรงนี้แหละนะครับเพื่อนๆอาจจะขึ้นไปเพื่อลงมานะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะก็ Sto เนี่ยขึ้นไปอยู่ในโซน overbought แล้วนะครับเพื่อนแล้วก็กำลังหักหัวลงนะครับ ซึ่งในตัว Sto real time นะปัจจุบันตอนนี้นะครับหักหัวลงมาเรียบร้อยนะเส้น K นะครับ เหลือเส้น D กำลังพิจารณาอยู่ว่ามันจะหักหรือเปล่านะครับตรงนี้นะ ถ้าใครเป็นมองว่าจะขึ้นต่อนะครับ ก็ต้องลุ้นให้มันมี divergence เกิด Sto ลากเลื้อยนะครับ เพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้นะหรือเบรกรอเบรกแนว 113,500 แล้วค่อยตอนมันย่อค่อยพิจารณารับของนี้ก็จัดว่าสวยนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะก็ลองลุ้นกันดูนะครับ ส่วนตัวผมเองนะก็มุมตรงนี้เนี่ยก็เป็นจังหวะ short ที่ EMA 200 นะครับเพื่อนตรงนี้เมื่อคืนก็สเกลไม้ไป short ไล่ๆ short อยู่แถวแถวโซนนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูใน time frame 1ชั่วโมงนะเราจะพอเห็น ชุดคลื่นประมาณหนึ่งนะครับ จริงๆมองใน4โมงเนี่ยก็พอเห็นแล้วแหละนะครับ ว่าตรงนี้ น่าจะออกทรงเดานะ เดาเป็นการส่วนตัวว่าเป็น truncated zigzag หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปย่อยดูใน 1 ชั่วโมงกันต่อนะครับ 1 ชั่วโมงนะครับเพื่อนถ้ามองในชุดตรงนี้นะครับ คือ <coughs> ตรงนี้เลเวลคลื่นเนี่ยมันจะงงนิดนึงนะครับเพื่อนผมก็มโนไม่ค่อยถูกนะ เอาจริงๆตรงนี้มันมีความอื่นเล็กๆนะครับว่าเนี่ยมันถล่มลงมานะครับ จาก จุด high ตรงนี้นะครับเพื่อน จุด high ตรงนี้ถ้าเรามองว่าเป็น high สูงสุดนะ ตรงนี้เราก็ต้องมาไล่นับคลื่นดูก่อนนะครับ ว่าเอ๊ะมันเป็นคลื่นชุดอะไรนะครับ พอมองด้วยสายตาคร่าวๆตรงนี้เป็น A B C นะครับ ตรงนี้คือ X A B C อย่างนี้ไหมนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับว่าถ้ามันเป็นเทรนลงมาประมาณนี้นะครับ หรือเราจะมองว่ามันเป็น A นะครับ A B C ตรงนี้ก็คือเป็น A B แล้วก็ตรงนี้คือชุด C 5คลื่นนะครับ ก็พอมองอย่างนี้ได้ หรือจะมองเป็น เขาเรียกไม่แน่ใจ diagonal หรือ terminal นะ ลงมา 1 2 3 4 แล้วตรงนี้จึกจึกจึกตรงนี้เป็นคลื่น 5 แล้วตรงนี้คือจบคลื่นนะครับ อันนี้นับเป็นคลื่น 1 ขาลงนะครับ ก็ยังเป็นไปได้อยู่นะครับ1หรือ A ในขาลงมานะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็เลยมองว่าเป็นชุดเด้งขึ้นเป็น A นะครับspike A ตัวนี้มันยังไม่มีการเบรกใดๆทั้งสิ้นนะครับเพื่อนตัวนี้ก็เลยมองว่าตัวนี้เป็นชุด A หรือเปล่า แล้วเดี๋ยวมี A B C ลงมาตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดใครจะมองเล่นขึ้นเนี่ย ผมว่ามาลองกดลองแถวแถวแสนกับ8,000โซนนี้น่าสนใจนะครับ เพื่อเล่นยิงขึ้นไปชุดนี้นะ อันนี้เดาเป็นการส่วนตัวนะครับ แต่ว่าก็ ผมเองไป add ลงนะครับ ตัวนี้มองว่าตัวนี้เป็นชุด A นะครับ แล้วก็ตัวนี้ A B เดี๋ยวมีลง C ลุ้นให้ C เนี่ยลงเป็นเข้มๆอย่างนี้นะครับ ถ้าประมาณนี้เนาะก็อาจจะมองตรงนี้เป็น A ลง B เข้มๆ แล้วก็เด้ง C ขึ้นมาเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นจุดสะสม short เพิ่มนะครับ อันนี้ผมมโนของผมเองนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกท่านี้หรือเปล่านะครับเพื่อนๆก็ต้องรอค่อยๆไล่ขึ้นไปดูนะครับ ภาพของผมเนี่ยผมมองเป็นขาลงไปนะครับ แล้วก็ วันอังคารวันนี้นะครับ ตอนค่ำเนี่ยมันจะมีตัวเลขอะไรสักอย่างประกาศไม่รู้ว่ามันจะลงหรือเปล่านะครับก็ลองไปพิจารณากันดูนะ <laughs> ผมก็มั่วๆนะครับอันนี้นะก็อื่นๆนิดนึงนะครับซึ่งผมเองก็ stop loss เนี่ยคงวางไว้โซนตรงนี้แหละนะครับถ้าเกิดเบรกขึ้นไปเนี่ยมันเบรกแนวต้านใน loop ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ก็จะมองว่า ถ้าเกิด มันใจดีนะมันลงให้เลยนะครับประมาณนี้เนาะก็คร่าวๆจะประมาณนี้นะครับทีนี้ในชุดย่อยนะครับผมมองชุดตรงนี้เป็นชุดเด้ง A ขึ้นไปนะครับ A B C ตรงนี้นะครับคือชุด A ขึ้นไปนะ เป็น correction เบาๆนะครับแล้วก็ตรงนี้มันกำลัง sideway ทำ B อยู่ อาจจะออกท่าเป็น A B C ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆซึ่งตรงนี้นะที่ว่ามันเป็น truncate หรือเปล่าเนี่ยก็คือชุดนี้นะครับเพื่อนที่มันลงมาเข้มๆแล้วเด้งขึ้นตรงนี้ แล้วก็เป็นเหมือนลงมาเป็น A B C ในชุดย่อยนะครับ ตรงนี้เลยมองว่าแบบเอ๊ะ มันเหมือนเป็นซิกแซกที่เด้งขึ้นเบาๆแล้วก็หักลงมาเนี่ย เดี๋ยวลองเช็คดูนะครับ เป้ามัน ประมาณนี้เนาะ ก็ไม่เกิน 0.6 นะครับเพื่อนตัวนี้นะ 0.618 ถ้าเป้านี้เนี่ย 0.382 ก็ถ้า B จบตรงนี้นะครับลง C ตรงเนี้ยก็ ดูเป็นเหมือน truncate นะครับพอมโนเป็น truncate นะก็ขึ้นชุดถัดมาเนี่ยก็จะอย่างน้อยๆต้องขึ้นไป 81% นะโดยประมาณนะครับตามทฤษฎีของ Elliott Wave นะก็ลองมาตีดูเนี่ยตัวนี้ก็มีความใกล้เคียงแล้วกันเนาะ ตัวนี้ขึ้นไปโอ้จริงๆก็ถึง 81% ไปแล้วนะครับเพื่อนตัวนี้นะ เดี๋ยวลองคีย์ 0.81 นะครับตัวนี้ 0.81 เนี่ยอยู่ที่ 112683 นะครับตรงนี้นะก็เกิดแท่งเทียน rejection ใน 1 ชั่วโมงนะครับเป็นเสี้ยนเลยนะเพื่อนแล้วก็ปรับตัวเป็นขาลงมาต่อเนื่องนะครับตรงนี้ก็เลยมโนนะมโนไปเองนะครับว่าเฮ้ยตรงนี้เฮ้ยมันคือจบคลื่นหรือมีคนขายของตรงนี้แหละนะ จากการที่คิดว่ามันเป็น truncate ขึ้นมานะครับ ผมก็เลยมโนไส้ในเพิ่มนะครับอันนี้นะ bias ลงนะ <laughs> bias ลงก็ต้องมโนนิดนึงนะครับตรงที่ว่าตรงนี้ถ้าตรงนี้เป็น A แล้วนะครับ A B C ชุดนี้ นี่คือคลื่น B ขึ้นไปนะครับแล้วเดี๋ยวมีลง C ตรงนี้มาเข้มๆอีกทีหนึ่งนะครับก็เป้าหมายนะถ้าเป็นเป้าร้อย เราตีเป้าร้อยเลยนะครับว่า เป็น normal flat นะครับเป็น correction ABC ตรงนี้เป็น flat นะครับก็เป้าหมายเนี่ยจะอยู่ประมาณแสนกับ 9,000 ถึงแสนกับ 8,600 โดยประมาณนะครับอยู่ในกล่องตรงนี้นะครับก็ตรงเนี้ยถ้าเกิดหลุดคอนะครับผม ให้ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าหลุด 111700 ลงมานะครับ ก็ ขา short น่าจะมีภาษีได้เปรียบนะครับ ซึ่งตรงนี้นะเริ่มนะครับ เริ่มนะครับเพื่อนๆเริ่มมีแท่งแดงนะครับใน 1 ชั่วโมงนะครับ ไม่แน่นะบางทีตอนปิดแท่ง1ชั่วโมงที่จะถึงนี้นะครับ อาจจะลงเข้มอย่างนี้ก็ได้นะครับเพื่อน ไม่แน่เลยนะครับเพื่อน ซึ่งถ้าลงมา สมมุตินะ ลงมาปิด super trend เลยในชุดนี้เลยนะครับเพื่อน super trend ชุดนี้นะครับ จะอยู่ที่ 111357 นะครับ เดี๋ยวไปดูใน day หน่อยนะครับ ถ้าปิด 111357 เนี่ย ตรงนี้นะก็แท่งก็จะเป็นเสี้ยนนะครับ เป็นเสี้ยนเขียวแบบเสี้ยนมากๆนะ ก็ไม่แน่เลยนะครับ เพื่อนก็ลองไปลุ้นกันดูนะครับ เพื่อนว่ามันจะออกท่านั้นหรือเปล่านะ ถ้าปิดเสี้ยนอย่างนี้นะ Sto เนี่ยมันอาจจะลูดลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ อาจจะกึ่งๆเหมือนไม่ได้ cross หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ถ้าเป็นแท่งแดงก็ไม่น่าจะ cross นะผมเดานะ เดาเป็นการส่วนตัวอย่างนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นชุดมโนนะเพื่อนก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตเป็นไงนะครับ ซึ่งตรงนี้นะก็เดาไว้อย่างนั้นนะครับว่า ลุ้นให้มันเป็นแท่งแดงนะครับ ทีนี้ไส้ในนะครับใน 15 นาทีนะเพื่อนวันนี้ย่อยลงไปลึกหน่อยนะ เพราะว่า ตรงเนี้ยตามทฤษฎีมันเป็น truncate มันน่าจะจบแถวๆโซนตรงนี้แหละนะครับ ก็ ถ้าเอา indicator มาจับนะครับ ตอนนี้เนี่ย Sto ใน time frame 15 นาทีนะครับเพื่อนขึ้นไป overbought ไม่ผ่าน high เดิมนะครับ ถ้าเกิดมัน confirm ด้วยการหลุด 118 111850 ตรงนี้ลงมานะครับ ตรงนี้ก็จะเสียทรงอย่างสมบูรณ์นะครับ ก็จะมองเป็น A ไม่แน่ใจนะ ตรงนี้ 1 2 3 4 5 แล้วตรงนี้เด้ง A B C อย่างนี้ไหมนะครับ แล้วก็ลงปื๊ดอย่างนี้นะ ก็เดี๋ยวเราลุ้นกันดูนะครับว่าลงเข้มเลยไหมนะครับ ถ้าลงเข้มเลยตรงนี้ก็อาจจะมองเป็น1 2 แล้วก็ 3 ลงมาเข้มๆอย่างนี้นะ เดี๋ยวลองตีเป้ารอไว้เลยนะครับ ตรงนี้นะเราก็มโนนะ อันนี้เป็นแบบผมก็มโนมึนๆอื่นๆไว้ก่อนนะครับ ว่าตรงเนี้ยเป็นชุดคลื่นอาจจะเป็นคลื่น3ลงมานะเข้มๆนะครับ ก็เป้า 161.8 นะจะอยู่ที่ 110800 นะครับ ตรงนี้นะ มีโอกาสลงมาตรงนี้ฟึดนะครับ ก็คือเป็นแนวรับตรงนี้แหละนะครับ ลงมาฟึดเสร็จนะครับ อาจจะ sideway เด้งกระดอนอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลงต่อ ไปจบอยู่ตรงแถวแถวเป้าหมายที่เราคุยกันเนาะก็คือโซนเป้าร้อยนะ อยู่ที่ข้างล่างตรงนี้นะ ปึ๊บ หรือบางทีมันอาจจะวิ่งเป็น A B C X A B C อย่างนี้ก็ได้นะครับเพื่อนผมมโนลงไว้อย่างนี้ก่อนนะครับเพื่อนก็ออกแนวจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองค่อยๆไล่ดูกันไปนะครับ ว่ามันเป็นภาพตามที่เรามโนผังไว้อย่างนี้หรือเปล่านะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Bitcoin นะครับผมก็ยังแบนลงไว้ก่อนนะ <laughs> ตัวนี้นะก็รอดูนะว่าหลุด 111800 หรือเปล่านะครับ ซึ่งจริงๆนะครับมันเป็น uptrend อยู่นะเอาเข้าจริงๆตรงนี้นะในชุดย่อยนะครับ ก็มีโอกาสเด้งขึ้นได้ แต่ว่าเพื่อนๆลองสังเกตดูนะ มุมขาขึ้นเนี่ยมันดูป้านนะครับ ในมุมผมนะพอมันดูป้านกว่าไอชุด hook ตรงนี้นะครับ มีโอกาสเป็นไปได้สูงว่าเดี๋ยวลงชุดนี้มันจะ hook แรงนะครับเพื่อนๆก็ใครที่ลองกด long อยู่ให้ระมัดระวังนะครับอันนี้นะ ก็ตรงนี้ gap stop loss เนี่ยค่อนข้างแคบนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะ ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดู Ether กันบ้างนะครับ Ether เนี่ยโคตรสวิงเลยนะครับเพื่อนซึ่ง เป็นรถไฟเหาะ อันหนึ่งเลยนะครับ มาดูใน time frame day กันก่อนนะครับเพื่อนๆก็จริงๆ gap นะครับ time frame day เนี่ยก็คือตีเบื้องต้นไว้แล้วตรงนี้นะ ก็เลย phase ที่ ผมจะ รับของแล้วแหละนะครับ ตรงนี้นะก็เป็น phase ที่มองอาจจะมองเป็นขาลงไปเลยนะครับ ตรงนี้นะก็ถ้ามองในภาพ day นะ ตรงนี้นะเลยวันที่ 7 แล้วนะครับ ก็ขึ้นไปให้ short แล้วกันเนาะอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ถ้าดูตามสัญญาณอินดี้นะครับเพื่อนตรงนี้นะก็ถามว่าเป็นโซนรับได้ไหมก็บอกว่าได้นะครับ Sto ยก low แต่ว่าเพื่อนๆสังเกตดูนะว่าความป้านเนี่ยมันค่อนข้างป้านมากนะเพื่อนๆแล้วก็แรงเหมือนจะหมดนะ มันควรจะต้อง hoop ขึ้นได้ตั้งแต่ตรงนี้นะวันที่ 5 นะครับ ปรากฏว่ามัน fail ในการ hoop นะครับเพื่อนแล้วก็พอเราขยับ trend line ตัวนี้มานะครับ เนี่ยมันมา test แค่ trend line แล้วก็ปิดเนี่ยดูดิปิดไม่ค่อยสวยนะครับเพื่อนในแท่ง day เนี่ยดูเป็นแท่งเขียว แต่ว่ามีเสี้ยนด้านบนค่อนข้างเยอะนะครับ แถมนะครับ อันนี้ของแถมเลยก็คือตัว สัญญาณของ EMA นะครับ 9 กับ 21 นะครับ cross ลงแล้วนะเพื่อนแถม มีอาการแท่งเทียนไปตอกเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะก็ถือว่า complete นะพร้อมลงได้เลยนะครับอันนี้นะผมมโนนะ อันนี้ก็ต้อง เรียนตามตรงว่ามโนไว้นะครับ ถ้ามันไม่ break trend line ตัวนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่ปรับตัวเป็นขาลง แถมจะเป็นลงเข้มๆ มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับเพื่อนแล้วก็ถ้าเกิดหลุดตรงนี้นะครับ ผมว่าได้ไปเฝ้าโซน 3,000 คือมันเป็น gap กว้างนะ ก็อาจจะมาแถวแถวหัวตรงนี้ก่อนนะครับ มากินหัวตรงนี้ sideway อยู่ในกรอบตรงนี้ แล้วอาจจะปรับตัวลงต่อนะครับ อันนี้มโนเป็นการส่วนตัวนะครับ ว่าประมาณนี้เนาะก็เลยมองคร่าวๆว่าน่าจะเป็นสัญญาณ short นะครับอันนี้เดานะครับเพื่อนๆตรงนี้นะก็บางทีมันอาจจะเป็นสัญญาณจบคลื่นนะครับไปแล้วนะครับ ไอ้คลื่นที่นับ 1 2 3 4 5 เนี้ย ผมขอลบทิ้งนะ ผมไม่ได้มองงั้นแล้วนะครับ มองเป็นปรับตัวเป็นขาลงต่อเนื่องนะครับ โอเคมาดูใน4 โมงกันบ้างนะครับเพื่อน4โมงนะก็จะ confirm ระบบความคิดนะครับเพื่อนว่าเฮ้ยมันดูดิมันแบบ หลุด super trend แล้วมันไม่สามารถมีแรง hook ขึ้นเหนือ super trend ได้นะครับ จริงๆก็ถ้าใครไล่ short นะครับเพื่อนก็วาง stop loss ไว้ที่ super trend นะครับ ก็จะเป็นการดีนะครับ ตรงนี้นะ ก็ผมมโนนะว่าลงยาวเลยนะรอบนี้นะครับเพื่อนก็แรง hook น่าจะหมดนะ จริงๆตอนประมาณ5ทุ่มนะมันขึ้นแท่งเขียวใหญ่มานะครับเพื่อนเรียกว่าแบบเอ้ยน่าจะไปแล้วปรากฏว่าเพื่อนๆดูนะครับ ตอนปิดตี 3นี้น่าเกลียดมากนะครับ ผมเองอะนอน5ทุ่มนะตี 3เนี่ยสัญญาณอินดี้ดังนะครับเพื่อนพอมาเปิดดูปรากฏว่าอ้าวอีเทอร์มันรูดลงอ่ะวันเนี้ยนะครับ ก็แท่ง5ทุ่มปิดตี 3เนี่ย ตรงนี้เป็นแท่งแดงมากนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็น engulf นะครับ ผมมองว่า ไปต่อไม่รอดแล้วนะครับเพื่อน ตรงนี้นะ มีอาการแบบ fail นะครับ แต่ก็ต้องรอลุ้นดูนะบางทีเนี่ยมัน fail ลงมาอย่างนี้นะครับ มันสวนขึ้นกลับไปได้อยู่นะเนี่ยเพื่อนๆดูนะ ของอีเทอร์มันโหดนะครับเพื่อนก็อย่างน้อยนะครับ ถ้าเกิดกด long ไปแล้วนะ เอ้ยกด short ไปแล้วตรงนี้นะครับ ก็วาง stop loss ไว้ที่ไส้ของข้างบนตรงนี้นะ3 4 3 4,000 4,400 แล้วกันเนาะตรงนี้น่าสนใจนะครับ หรือจะวางที่ super trend ก็ได้นะครับเพื่อน ตรงนี้นะผมมองว่าน่าจะปรับตัวเป็นขาลงต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ Stochastic นะครับเพื่อนดู overbought นะครับ overbought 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 ไม่ผ่าน high เดิมเลยนะครับเพื่อนตรงนี้นะตรงเนี้ยแต่ละ loop นะครับทำ lower low นะครับเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้แม้กระทั่งตรงนี้นะก็ไม่ได้เบรกนะครับเพื่อนตรงนี้นะ ขึ้นมา test เสร็จปุ๊บ เอ้าไม่เบรกนะครับ ลงต่อนะครับ sideway down อย่างเงี้ยนะครับ ก็มีโอกาสนะที่มันจะปรับตัวเป็นขาลงได้นะครับ ตรงนี้นะ ลงเข้มๆด้วยนะ ลงแบบ ปึ๊ดเลยนะ ตรงนี้นะ หรืออาจจะลาก sideway ไปก่อนแล้วก็ปึ๊ดอย่างเงี้ยนะครับ ความเป็นไปได้สูงนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะก็ให้ระมัดระวังนะครับ ถ้าเมื่อไหร่มันปิดหลุด EMA 200 ใน4ชั่วโมงแบบ เต็มเต็มเต็มเข้มเข้มเต็มเต็มใบนะ ตรงนี้ไม่นับนะครับเพื่อนๆเนี่ยถ้าลงมาปิดแบบแท่ง4ชั่วโมงปิดใต้ EMA 200 นะครับเพื่อนก็เชื่อได้เลยว่าปรับตัวเป็นขาลงมีโอกาสหลุดขยักขาตรงนี้แน่นอนนะครับ อันนี้นะผมเดาเป็นการส่วนตัว gap ลงมันค่อนข้างกว้างนะ ตรงนี้มันขยักขึ้นไปค่อนข้างสูงนะครับ เดี๋ยวมา sideway อยู่ในกรอบแถวโซนตรงนี้แหละนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับอีเทอร์นะ ใน time frame 1ชั่วโมงนะครับ มีสัญญาณอะไรไหมนะครับ ตรงนี้นะก็ ผมเองก็มองเป็นขาลงนะครับเพื่อนๆนะก็จะไม่ได้มองขึ้นแล้วนะครับ super trend นะตอนนี้ก็ ขึ้นเป็น trend bull นะครับ bullish อยู่นะครับ ก็ ตรงนี้นะ ถ้าใครมองขา long เนี่ยก็วาง stop loss ไว้ที่ super trend เลยนะครับ ส่วนถ้าใครมองเป็น short นะครับเพื่อนๆตรงเนี้ยก็มุมมองผมนะสามารถเข้าได้นะครับ มันลงเข้มมาแล้วนะครับ มีการย่อตัวขึ้นไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสัญญาณกึ่งๆว่า เออเฮ้ยน่า short นะครับเพื่อนๆตรงนี้นะ ตรงนี้ retest ไป 50% เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะเด้งขึ้นมา 0.55 ตรงนี้หรือเปล่านะครับ แถว 4,336 นะครับ ถ้าเด้งขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็น่ากด short นะครับ ตรงนี้นะอาจจะ sideway A B C ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ประมาณสัก9โมง10โมงนะครับ ของวันนี้นะครับ อาจจะปรับตัวเป็นขาลงนะครับ อันนี้มโนนะก็ชุดขึ้นน่าจะประมาณนี้นะครับ หรือถ้าเกิดหลุดตัว 4,279 ตรงนี้ก็น่าสนใจว่าจะปรับตัวเป็นขาลงนะครับเพื่อนโอเค ก็คงมองประมาณนี้นะครับสำหรับ Ether ส่วน LTC นะครับเพื่อน LTC เนี่ยก็เมื่อวานนี้นะครับที่เราคุยกันไว้นะครับว่า ตัว LTC เนี่ยก็ไปถึงแนวที่น่า short แล้วจริงๆนะครับเพื่อน ตรงนี้นะกึ่งๆนะว่าเป็นเขียวหลอกนะครับเพื่อนขึ้นเขียวมา break trend line เป๊ะๆนะครับ เสร็จ ตามมาด้วยแท่งแดงมองได้ 2 แง่นะ ถ้าคนมองขึ้นนะครับ ก็ตรงนี้เป็นชุดย่อ pull back ลงมานะครับ มันก็จะดีเบตกันกับตัวการ ขา short แล้วกันนะขา short เนี่ยก็จะเป็นชุดที่ Sto ขึ้นไปกึ่งๆ ว่าจะ overbought นะครับ แล้วก็ไม่ผ่าน high เดิมนะครับ ตรงนี้นะ ก็ลองไปลุ้นๆกันดูนะ ผมเองแทงเป็นขาลงนะครับ ตรงนี้นะ ก็ อารมณ์จะประมาณว่าตรงนี้ sideway up แถมเป็นชุดเป็น ABC ไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะก็มองว่าปรับตัวเป็นขาลงยืดยาวๆได้เลยนะครับ ตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ ซึ่งโอกาสผิดก็สูงนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆดูนะ ตรงนี้หน้าตาคล้ายๆกับชุดตรงนี้ไหมนะครับ อันนี้ให้เพื่อนๆพิจารณาแล้วกันเนาะ ผมวาดอาจจะแบบเละไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวขอลบนิดนึงนะครับ ลบมันไหนดี โอเค เดี๋ยวขอลบในอันนี้นะครับ อันนั้นเป็น time cycle นะครับอ่ะลบในอันนี้นะครับเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับว่าชุดกลุ่มก้อน sideway นะครับ ตรงนี้นะ ลงเด้งลงอ่ะเนี่ยลงเด้งลง ตอนนี้มันอยู่ในชุดประมาณตรงนี้เนี่ย A B C ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีโอกาสเด้งลงเด้งลงอย่างเงี้ยนะครับ ความเป็นไปได้สูงนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะว่าจะภาพมันจะเป็นภาพนั้นไหมนะครับเนี่ยนะ ผมมองว่ามีโอกาสเนี่ย ลงมาอย่างนี้แล้วก็ลงปึ๊ดลงมาหลุดร้อยเลยนะครับ ตรงนี้นะก็รอลุ้นกันดูนะครับ ก็จะมีแนว super trend นะครับที่เป็นตัว control ตรงนี้ไว้นะครับ ตรงนี้มันอุตส่าห์สู้นะเพื่อนๆถ้าเกิดวัน2วันเนี้ยไม่แน่นะคืนนี้ประกาศเลขอะไรสักอย่างเนี่ย อาจจะปิดต่ำกว่า108ก็ได้นะครับเพื่อนๆก็ลองลุ้นกันดูนะครับ ซึ่ง LTC นะมันมีความโหดตรงที่ว่ามันลงแล้วเนี่ยมันลงเข้มมากนะครับเพื่อนแท่งมันจะยาวเป็นพิเศษนะครับเนี่ยดูดิ ปักปักปักใช้เวลาไม่นานนะครับ แล้วก็ sideway เนี่ยโคตรนานนะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะใน time frame day ผมมโน คร่าวๆไว้อย่างนี้ก่อน ก็มาดูใน time frame 4 ชั่วโมงกันต่อนะครับ 4 ชั่วโมงเนี่ยพอจะมองเป็นขาขึ้นได้ไหมนะครับ ตรงนี้นะก็เป็นกลุ่มก้อน sideway แล้วกันนะครับเพื่อนตรงนี้นะ ดูจาก ชุดคลื่นนะ เหมือนไม่มีความ bullish ในการขึ้นนะครับ ปกติถ้ามันจะขึ้นเนี่ยมันจะจวดอย่างนี้นะครับ แต่ว่าตรงนี้นะมีความสงอกสงแงกแล้วกันเนาะ ถ้ามองในชุดคลื่นย่อยนะ ตรงนี้เป็น A A B C ตรงนี้มองว่าเป็นขา C ขึ้นไปจบแล้วก็ได้นะครับเพื่อน แล้วก็พิฆาตด้วยแท่งนี้นะครับเพื่อน แท่งนี้เนี่ยเป็นสัญญาณกึ่งๆนะว่าจบคลื่นชุดขาขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วก็หลุด trend line ตัวนี้นะครับเพื่อน Confirm แล้วด้วยแท่งเมื่อกี้นะครับ ไม่ใช่เมื่อกี้ แท่งตอน ตี 3นะครับปิดตี 3เนี่ยปิดแดงคาบเส้นลงมาเลยนะครับ ทีนี้ตรงนี้ก็เป็นอาการ pull back แล้วกันเนาะอาจจะ pull back ซึมๆ แล้วก็ค่อยลงนะครับ หรือทำเป็น shoulder อีกข้างหนึ่งนะครับเพื่อนตรงนี้นะก็มีความเป็นไปได้นะครับ ความสูงในการขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะครับ ว่าตรงนี้มันทำ low ตรงนี้ลงมาอีกสักคลื่นก่อนจะเด้งหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะบางทีมันอาจจะลงต่อนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเทรนไปเลย แล้วก็ค่อยเด้งขึ้นนะ อันนี้เดี๋ยวรอลุ้นกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้มันยังลูดลงมา 1 ชุดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมว่าเดี๋ยวมันต้องลูดหลุดตรงนี้ต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ก็รอดูนะว่ามันปิดเนี่ยหลุด super trend ไหม ถ้าหลุด super trend นะก็เป็นสัญญาณ short แต่ว่ารอมันเด้งขึ้นก่อนใน time frame 1ชั่วโมง เดี๋ยวเราค่อยกด short กันก็ได้นะครับ หรือจะ follow อะไรเงี้ย เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับ ตัวนี้นะครับก็ พอมองเป็นมุมมองขาลงแล้วเนี่ย bias ลงนะ ตรงนี้หลุดเทรนเรียบร้อยนะครับ ก็คือตีว่าจบคลื่นนะ ตรงเนี้ย ก็ถ้ามันจะขึ้นไปนะ เป็นชุดตรงไหนได้บ้างเนี่ย ก็จริงๆ short ทุกระยะได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็วาง stop loss ไว้ที่จุด high ของมันตรงนี้นะ ผมว่ามีความเป็นไปได้สูงนะครับ ตรงนี้ 1 2 3 4 5 นะครับทำ5คลื่นแล้วทิ้งตัวแล้วนะครับ เด้ง ตรงนี้น่าจะประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนอ่ะออกแนวประมาณนี้นะครับ ก็มโนคร่าวๆไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมา recheck กันอีกทีตอนที่มันเฉลยแล้วแล้วกันนะมีโอกาสเด้งขึ้นไปนะไป test 113 แถวๆนี้ก่อนแล้วก็ค่อยปรับตัวเป็นขาลงนะ ผมมองไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับเพื่อนโอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว LTC นะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปท้ายคลิปกันนะครับ โอเคครับเพื่อนท้ายคลิปขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับ ว่าก็ถ้ามองในชุดย่อยเนี่ยมีโอกาสปรับตัวเป็นขาลงได้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ ของ Bitcoin เนี่ยจริงๆมันก็ทำเป็นยก low ไม่ใช่ยก low ดิใน time frame day อ่ะมันก็ขึ้นแท่งเขียว ซึ่ง ต้องรอลุ้นดูตอนปิดแท่งอีกทีนะว่ามันความเขียวมาเนี่ยมันเขียวสู้ได้ขนาดไหนนะครับเพื่อนซึ่งก็ข้างบนเนี่ยมันเป็น gap ที่มันจะเป็น เสี้ยนค่อนข้างเยอะแล้วนะผมก็ยังมองอยู่ว่ามีโอกาสที่ไอตัวที่เรามองกันเป็น Truncated ZigZag เนี่ยมันคือเคลื่อนที่ขึ้นไป 81% เรียบร้อย แล้วก็ทิ้งตัวนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นจบคลื่น ซึ่งมองว่ามีโอกาสลงไปได้ถึงแสนกับประมาณ 9,000 นะครับ ก็คือหลุด110,000นะครับ ในโซนตรงนั้นเนี่ยก็น่าสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะว่าภาพเฉลยมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่านะครับ โอเค คลิปนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ipitch Studio ช่องนี้นะครับ แล้วก็ช่องนี้คืออีกช่องหนึ่งก็คือ Everyday Trade นะครับเพื่อนก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ไปแล้ว